สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรกลับมาแล้วนะคะ วันนี้มาสายนิดนึงนะคะ หลายหลายคนอาจจะรอน้องอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้มีภารกิจแต่เช้านะคะ ก็เรื่องของการลงทุนวันนี้น้องจะมาพูดถึงการลงทุนในตลาดหุ้นมีความเสี่ยงนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ เมื่อวานนี้ว่าการเลือกตั้งนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นของฟรีนะคะ เหมือนกันค่ะ ในตลาดการลงทุนนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เราจะ เอ่อเข้าไปในตลาดแล้วจะได้เงินกลับมาฟรีๆนะคะ มันจะต้องลงทุน มันจะต้องมีความรู้ มีความสามารถนะคะ วันนี้อีกแล้วนะคะ หุ้น OTO นะคะ หรือว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องของ call center นะคะ มูลค่าของหุ้นนะคะ ตกลงมาที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่วันแล้วนะคะ จากราคา ห้า บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้นี่เช็คนะคะ เพราะเห็นเพิ่งจะเห็นข่าวนี้เหมือนกัน เพราะว่านี่ไม่ได้ซื้อหุ้นตัวนี้นะคะ เกี่ยวกับ call center นะคะ เป็นหุ้นที่เติบโตเร็ว แล้วก็มีเทคนิค trick นะคะ ที่เขาใช้ก็คือว่าการทำ in the money in the money ก็คืออะไร สมมติว่ามีหุ้นตัวแม่หุ้น OTO ใช่ไหมคะ แล้วหุ้น OTO เนี่ย ราคา เจ็ด บาท สมมุติว่าขึ้นไป ห้า บาท สิบ บาท สมมุติว่ามีหุ้นราคา สิบ บาทนะคะ แต่บอกคุณว่าถ้าคุณซื้อหุ้นราคา สิบ บาท แต่เมื่อเวลาผ่านไปถ้าคุณซื้อโอกาสที่หุ้นนี้จะสามารถทำกำไรได้ ก็คือซื้อสิทธิ์ในการลงทุนหรือว่าการเพิ่มขนาดของการลงทุนเพิ่ม คือสิทธิ์เนี้ยนะคะ คือหุ้นตัวแม่แล้วก็หุ้นหุ้นตัวลูกที่ออกสิทธิ์ตัวนี้มานะคะ ที่จะทำให้คนที่ซื้อสิทธิ์ของหุ้นตัวลูกเนี่ยไปขายหุ้นได้ในราคาที่เท่าตัวแม่ เช่น หุ้นตัวหุ้นเองนะคะ ราคาเข้าตลาดมานะคะ มีราคาพานะคะ ปัจจุบันราคาตลาดอยู่ที่ เจ็ด บาท แต่ทีนี้หุ้น OTO นะคะ ออกสิทธิ์ในการซื้อเพิ่มลงทุนเพิ่มมานะคะ ในราคา สาม บาทนะคะ แต่ราคาหุ้นแม่เนี่ยอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ หุ้นแม่คือหุ้นตัวใหญ่แล้วนี้เขาใช้เทคนิคการระดมทุนนะคะ แล้วคนที่ซื้อสิทธิ์ในการ in the money กับ out of the money ก็คือว่าสิทธิ์เนี่ย สมมติว่าหุ้นราคา ยี่สิบ บาท คุณใช้สิทธิ์ซื้อ สาม บาท คุณซื้อหุ้นราคา สิบ บาท แต่คุณไปขายหุ้นได้ คุณมีเงินในราคาหุ้นนั้นอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาท out of the money ก็คือ สมมุติว่าราคาหุ้น เจ็ด บาท คุณซื้อสิทธิ์ไป สาม บาทนะคะ แต่คุณนะคะ มีราคาหุ้นแม่อยู่ที่ หก บาท หรือว่า เจ็ด บาท ถามว่าคุณจะซื้อสิทธิ์ในการเพิ่มทุนไหมคะ ไม่ซื้อนะคะ นั่นเรียกว่า out of the money ตอนนี้ราคาหุ้นตกลงมานะคะ เราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้นระวังการซื้อสิทธิ์ในการเพิ่มทุนนะคะ เพราะว่าโอกาสเกิดขึ้นได้